การใช้ชีวิตของคนแถวนี้นะทุกคนเขาเจ้าก็จะขี่รถสวนแบบนี้นะเพราะมันง่าย
บ้านนอกเขาในเมืองบ่จักเขาก็ได้
เขาเจ้าก็สวนมาพี่น้องเพราะว่ามันไกลมันหยังเนาะ การไปการมาเนาะสะดวกสบาย
รถ ปุ้นไหนเปล่าแนวรถ
สุดจังหวะรถสุดท้ายคนหาก็เลิกการเลิกงานเนาะ อันนี้คมนะ อันนี้เขตปทุมแบน ตลาดข้างทางตลาดริมทางอะไรที่แหละสะดวกสบาย
แม่
ค่ายมวยเลย
ค่ายมวย
ค่ายมวย มีสนามฟุตบอลนี่ สนามฟุตบอลเขาเจ้า เปิดกันทั้งสี่เลย เอามานี่กับพาทุกคน เที่ยวชมบรรยากาศพี่น้องอยู่เที่ยวเขตนี่แหละพี่น้องเอ้ยเขตนอกเลยแหละเขตเซลซานเมืองเลยแหละพี่น้องเอ้ยชมบรรยากาศของเมืองไทยของประเทศไทยเนาะ มันนี่กะ มาเบิ่งพี่น้องการทำงานอยู่ที่ต่างแดนเนาะมันนี่กะพาทุกคนขับรถชมบรรยากาศอ่ะมากับบอกคุ้งก็สบายดีบอกคุ้งสบายดี
สบายดี
เป็นยังไงรู้สึกยังไงบอกคุ้งมานี่ได้ออกมาข้างนอกชมบรรยากาศยามแลงแบบนี้
หัวก็รู้สึกดีใจเนาะเห็นเดือนนี้ตะเวนเนาะ
เขาก็เห็นเดือนตะเวนบ่บอกคุ้ง
แม่นแหละ
ไม่หาว่าอะไร ปกติเนี่ยบ่เห็นเดือนตะเวนบ่
เลิกงาน4 ทุ่ม 5 ทุ่มแต่ละมื้อ
ทิเชอร์ คนต่างแดนเนาะ
แม่นแม่น
มาอยู่เมืองไกลเนาะ
แม่นแม่น
มาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะ
แม่นแม่นมื้อนี้มีโอกาสก็เลย พามาส้มของนิคมเนาะ นิคมของแห้งงาน
บ้านเรือนของเขาเจ้าเนาะ
แม่นแม่นแม่นแล้วก็ การไปการมาการสัญจรของเพิ่น
แต่ว่าบ้านเมืองของเพิ่นนี่ ห้องเฮือนเขาเจ้าจะเป็นจังซี่เนาะจะเป็นแบบเป็นแถวเป็นแถวกันเลยเนาะ
แม่น
จะบ่ค่อยไปมีเฮือนแบบเป็นหลังบ้านแบบบ้านเฮานี่มึงเนี่ยจะเป็นแถวเข้าไปเลยนะเป็นแถว
เป็นล็อก
เป็นล็อกเข้าไปของมันนะ
อืม
เออว่ะเฮือนเขาเจ้าโอ้มึงเนี่ย ห้องเขาเจ้าเฮือนเขาเจ้าบอกว่า แบบระยับพื้นที่เนาะ
แม่น
แบบประหยัดพื้นที่แห้งเลยทุกคนเบิ่งนะ
คือมีพื้นที่แบบพื้นที่หนึ่งเลยก็
อ๋อ
เป็นเจ้าของคนเดียวแหละครับ ข้อยคิดว่านะ
แล้วก็แบบ ให้เช่าหรือว่าให้ซื้อไปเลยเนาะเป็นคอนโดไปเลยเนาะ
เป็นคอนโด
เนี่ยส่วนหลายจะเป็นตึกแบบนี้
แม่
เออว่าทุกคนบ้านเมืองเพิ่นเนี่ยก็มีความแตกต่างกับบ้านเฮาเนาะ พวกนี้ อ๋อซีเจมอทุกคน เขาสะดวกสบายนะ
ร้านค้า
พวกนี้เพื่อน ตึกของแถวของแถวเพื่อนเขาเจ้าจะเป็นแบบนี้เป็นเพื่อนเป็นหลังเป็นหลังว่ะ
จีปันดอกเห็ดปวกเลยว่ะ
เป็นหลังไม่แถบแล้วก็ติดติดติดกันเฮือนเขาเจ้าเออมันหนาแปลกพวกนี้นี่ เป็นเฮือนเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลย นี่
เรือนหลังนี้อยู่กลางทาง
เออว่ะ
อ๋อ
เฮือนหลังนี่คือแปลกแท้เพิ่นบ่ยอมขายบ่หรือว่าได้ไดวะโอ้โห
ว่านี่แหละ
เฮือนเป็นแบบนี้ก็มีบ่ เออว่าด่าแปลกดีว่ะพวกนี้เฮือนเขาเจ้าเป็นตึกเป็นนี่
อันนี้เป็นเฮือนหลังเดียวนี่
เออเฮือนหลังเดียวเฮือนแบบ เออประเทศไทยเมืองไทยก็จะก็มีความแตกต่างกันเนาะ
มีความแตกต่าง
กับบ้านเฮาหลายนะทุกคน
หมู่บ้านเขาเจ้าก็สิแตกต่างกับบ้านเฮาแหละ
แม่
เว้าแล้วได้
มันนี่กาพาทุกคนมาชมบรรยากาศเนาะยามแรงๆเออ เขาเจ้า
บอกง่ายๆก็ตอนคนกำลังสิเลิกงานนะ
เลิกการเลิกงานเนาะ
แม่นแม่นแม่นถ้ามวนเฮ็ดวันถ้ามวนเฮ็ดงานวันเสาร์ได
อ๋อ
ถ้าบ่เฮ็ดงานวันเสาร์ก็ หยุดคือว่าแล้วมื้อนี้
มื้อนี้ได
เออ หยุดได
หยุดบ่มื้อนี้
ถ้าเป็นบางบริษัทเขาเจ้าก็หยุดเด้ โอ้ เขาเจ้าไปใส่บ่แนวเขาเจ้าไปใส่
เขาเจ้าเนี่ย
รถคือหลายแท้
ห้วย แต่อย่าใช้คำว่าหลายใช้คำว่าหลายคักหลายแน่
อ๋อ
ใช้คำนี้ ก็ยังเบิ่งเลยที่ล่ะ โอ้ตะเวนกำลังสิตกดิน
ผมเป็นรถสองแถวบ่น่ะ
สองแถวส่งพนักงานนั่นน่ะบอกว่า
บ่น่ะ
เออ
โอ้ที่เขาเห็นมื้อหน้าบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้
การไปสนาสะดวกสบายนะ
เอาเพื่อนเจ้า
ไม่หาว่าอะไร ก็ไปด้านไหนอะไร บรรยากาศเนาะมาพวก ยามแรงๆโอ้แต่เป็นที่ตกดินพี่น้อง
เขาเจ้านี่แหละ
ร้านขายรถขายร้านเขาเจ้า หลายคักเนาะ
แม่น
ไปวันซ้อนว่ะ
ติดๆกันเลยรถหลังขายรถ
แม่น
ความเจริญนะนี่ก็มีของมาเนี่ย
สะดวกสบายเนาะ
แม่น
อันนี้ก็มันเป็นการใช้ชีวิตของคนแถวนี้นะทุกคนเขาเจ้าก็จะขี่รถสวนแบบนี้นะเพราะมันง่ายถ้าเขาสิไปกลับรถอยู่พุ่นมันไกล นะทุกคนก็ต้องขออนุญาตเนาะ
เลยสวนเลย
แม่นหมอมันเป็นชีวิตปกติของเขาเจ้าไงอยู่แถวเขตนี่เขาเจ้าก็จะสวนกันแบบ มันอยู่ในเมืองมันเป็นเขตที่ว่า ดีๆได้ประกบภาพบรรยากาศ
สวนเลยว่าแต่
ไม่
สวนหกล้อเลยว่า
ไม่ อันนี้บ่อันนี้มันบ่สวนเนี่ยนี่มันเป็นทางปกติ
18 ล้อ
อันนี้ไปปกติเลยได้บ่คง
ไปบ่ได้ที่เฮา รถก็เดี๋ยว เฮาก็
ต้องรอรถ
เลนนะเนาะ
รอรถเขาเจ้า
เฮาน่าสิปัดออกเลนนะวะ นี่แหละบ้านนอกเขาในเมืองบ่จักพวกกันได โอ้รถ
อันนี้รถเขาเจ้ารอเลย รอคือกันได้แบบโอ้เขาเจ้าขี่จักรยานเต็มเลยข้างหลังกัน แต่มันก็แล้วแต่เราพยสัญจรแบบใดเนาะขึ้นกับการสัญจรของแต่ละคนเมืองเขาเจ้าก็สวนมาพี่น้องเพราะว่ามันไกลมันหยังเนาะ การไปการมาเนาะสะดวกสบายผมเบิ่ง
รถพุ่นเลยเปล่าแม่รถ
สุดจังหวะรถสุดท้ายคนหาก็เลิกการเลิกงานเนาะ
ถ้าเป็นว่าเฮาสิตัดท่านถ้าเป็นว่าเฮาสิขี่รถมาเล่นนี่ก็ต้อง
ถ่า
ขออนุญาตเขาเจ้าเขาเจ้าก็ให้ขามเด้
แม่นแม่น
แค่เขาเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็มีความเคารพต่อกันนะในการใส่ถนนใส่หนทาง นี่แหละ
เขาก็เฮ็ดตามเขาเจ้าแหละเนาะตามคนพื้นที่เขาเจ้าแหละเนาะ เขามาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเขาเห็นเพิ่นเฮ็ดเขาก็เฮ็ดตามแต่ว่าสิ่งใดที่มันผิดเขาก็บ่เฮ็ด
แม่นแม่น
เขาก็เรียนรู้ซึมซับกันไปอ่ะแหละ แต่ว่าที่เขาสวนเรียนมาหันมันกับมันเป็นชีวิตสัญจรของเจ้ามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ ผู้สาวเนี่ย สาวเลน จักจักจักหาก็เลิกเรียนเลิกงานว่าสาว
นะจิแม่นตัวแถวนี้มีแต่นิคมเนาะ
มีแต่นิคมเนี่ยมีแต่ของเจ้างานเมืองเจ้างานเนี่ยเต็มเลย สาว บาดเจ็บเลยนี่ ผักบาดเจ็บเลยเรากัน
โดนแมวข่วนบ่
อาจจะเป็นไปได้
เขาเจ้ามักเลี้ยงแมวเนาะ
การไปการมาเขาเจ้า
ประเทศไทย เออ
คนกำลังเลิกการเลิกงานห้องเขาเจ้า
ปุ่มเบาแนว
บอนอยู่บอนนอนไปสี่เลยแบบ แสบสาวเนาะ เบิ่งเลย
แตกยั่วๆเลยเนาะ
เออแต่ไม่หยว
แตกยั่วๆมันแม่งเมาเลยว่ะ
เจ้าแบบนี้ บ้านห้องเขาเจ้าเนาะ
สุดยอดเลยเนาะ
เป็นสี่แล้วแสบสาวร้าย
เออบ้านเขาเจ้าก็แบบ
สบายมาชิวๆชิวๆชิวๆ
สบายเนาะสะดวกสบายแต่ว่าทางดำนี่มีทุกซอกทุกมุมเลยเนาะ
มีทุกซอกทุกมุมทางดำฮอดบุเห็นฮอดขี้ดินนะเดี๋ยวนี้นะ
เออ
เห็นแล้วว่าเขาจะปลูกดอกไม้
โอ้โรงงานใหญ่ขนาดเลยเบาแนวเลย
ในหนาเฮือนเขาเจ้าหนาโรงงานเขาเจ้าโอ้โรงงานมีแต่โรงใหญ่ๆรถเขาจะจอดไว้กันสิแล้วเนาะจอดหนาทางสิเลย
อ๋อบางทีรถ เออ มันบ่มีบ่อนจอดเด้
มันเหลือบอกว่ารถมันหลายเกินบอก
มันเหลือ น่าสิเหลือติ
บริษัทต่างๆหลายขักอะไรวะพี่น้องเลย นี่แหละเขาเรียกว่านิคมนะ
อ๋อ
อันนี้เขตปทุมแบน
ตลาด เบาแนว ตลาด
ตลาดข้างทางตลาดริมทางอะไรที่แหละสะดวกสบาย
แม่นแม่น
ขายกันสิขายให้พนักงานนะตัว
แม่นแม่นขายให้แบบ
คนงานคนยังมา
บ่อนมาใส่ให้งานนะ
แม่นแม่นใส่ให้งาน
แม่นแม่น
คนจะคงจ้างงานเขาเจ้าหลายแถวนี้คนมาก็มาใส่หลายเบิ่ง ตามถึงตามซอยเนาะหมู่บ้านเขาเจ้าขายกันพักหญ้าขาวหุ่นขายกันสี่ได้สะดวกสบายเลยเมืองไทยเนาะ
แม่น สะดวกสบายสะดวกสบาย
มันสบายเกินไปแล้วบอกกุ้งเลย
โอ้มันก็ที่สุด
สอนเนาะ
อยู่แล้วเด้
สอนประเทศไทยเมืองไทยเขาเจ้าเบิ่งเนี่ย
แม่นแม่นแม่น ขายแบบ
ความสะดวกสบายขายอยู่หน้าบริษัทหน้าโรงงานอย่างสี่เลย
แม่นแม่น ขายอยู่
สบาย
เทิงฟุตบาทแล้วนะ
แม่น สบายคักนะวะ
แบบสะดวกสบายแล้วนะ อ๋อ
เลยยังถนนหนทาง เลิกงานเนาะกินกันเล็กๆหน่อยๆ
แม่นแม่นอ๋อ
ซิมสับกันไปพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
อ่ะคนแม่โรงงานเขาเจ้าพิจารณาใหญ่ๆแถวๆนี้โอ้ อันนี้กับพระชมบรรยากาศพี่น้อง
แม่นแม่น
ยามแรงๆอย่างสี่ก็ชมบรรยากาศที่ว่าบอกเลยว่าสุดยอดอะไรเบิ่งการชีวิตของคนเนาะ
แม่นแม่นเบิ่งการใช้ชีวิต
<coughs> ต่างจังหวัดคนมาเฮ็ดเวียกงานอยู่ในเมืองกรุงเทพหรือว่าแรงงานต่างๆแรงงานต่างๆชีวิตแรงงานนี่ทุกคนเลิกงานมากะ
แม่นแม่นแม่นแรงงาน แม่น
บางคนกับไปลิ้นไปเที่ยวบางคนกับไปกินเนาะ
แม่น
1 สัปดาห์จะมีครั้งเดียวเนาะ
แม่นแม่น
สัปดาห์หนึ่งจะมีวันหยุดครั้งเดียว ทุกคนมันก็เป็นจังซี่แหละ การสัญจรการต่างๆของแรงงานเฮาเรื่องการเป็นอยู่ นะ
ก็คือแบบ ใช้ชีวิตอยู่บ้านเพิ่นเนาะมันก็สิแบบ
แม่มันก็เป็นจังซี่แหละ
เป็นจังซี่แหละ
ชีวิตการสัญจรบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โอ้แถวนี้ก็มีแต่ตึกเนาะ
จากโรงงาน ตึก
เจริญอะไรวะ
ขายจังหวัด มีค่ายมวยได้นี่
เฮ้ยค่ายมวยบ่นี่
ค่ายมวย
เออ
มีสนามฟุตบอลนี่สนามฟุตบอลเขาเจ้า
เออ
เปิดกันทั้งสี่แล้ว การซ่อมยังครบสุดนะยังวะ
เออ
บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเป็นสี่ได้
สุดยอดอะไรเนาะ
ความเจริญของเพิ่นแล้วว่าคง เพิ่นเลยอ๋อจากโรงงานหมู่บ้าน อันนี้คือเขตปทุมแบนนะทุกคนนะที่ว่าพามาเมื่อนี้ เป็นเขตกระทุมแบน
ทุกแดน
<coughs> พามาเบิ่งภาพบรรยากาศของเขาเจ้าเลิกการเลิกงานเขาเจ้าเป็นจังไดนะ
แถวนี้ส่วนมากสิมีแต่โรงการโรงงานเนาะ
คุณเจ้างานหลายบ่คงแถวนี้นะเขตนี่ ส่วนใหญ่จะมีแรงงานต่างด้าวเขาดีหลายเด้
แม่นแม่น
แรงงานลาวแรงงานกัมพูชาแรงงานพม่า
แม่
จะหลายสุดก็คือเขตนี่แหละ เขตที่ว่าเฮากำลังอยู่เฮากำลังถ่ายชมบรรยากาศ และก็เทส
เอาหมดเลยบ่
แม่นมาไปเลยแล้วก็จะมีอันนี้เป็นบ่อนล้อรถเนี่ยล้อรถสองแถว
ยังมีสองแถวบ่
แม่นมีเลย บ้านเขาเจ้ามีเลยมีสองแถวที่ อันนี้เป็นทางเขา
แถวตลอดเนาะ
แม่น
สองแถวมีตลอด
ขายตลอดทาง
โอ้มหาวิทยาลัย
แม่น เฮ้ยเขาเจ้าเตะต่อนะมีบอลเตะต่อ อันนี้เป็นหมู่บ้านเป็นอันของแถวของเสาเบื้องในของแถวก็เจ้าเตะ
วัดสิรินธร
แม่น
เทพ อะไรนะเทพพนาราม
โอ้เขาเจ้าอยู่กันจังซี่เลยของแถวอยู่กันจังซี่ หันหน้าเข้าหากันแล้วของแถวก็ สุดยอดอะไรวะ
เออคอยเขาบ่เคยมาได้แถวนี้
ยังบ่เคยมาบ่
บ่แถวนี้เขาบ่เคยเข้ามาว่ะ
เคยมาเถื่อบ่
บ่
นี่แหละบ้านเมืองเขาเจ้าบอก ถ้าเฮาบ่เคยมาเฮาก็ต้อง มาจากซี่แล้วมาเบิ่งภาพบรรยากาศความสวยงาม
วิทยาลัยเขาเจ้าเนาะ
มหาวิทยาลัย
ราชยา
เออ
ราชยาไวยบ่
เจ้าเบิ่งหมู่เฮือนเขาเจ้าเนี่ย เป็นกลุ่มเป็นก้อนไงสิเด้ คล้ายๆแบบเป็นหมู่บ้านหนึ่ง เออ แบบแยกออกจากหมู่บ้านต่างหากแยกออกไปเลย
เป็น
เป็นสาง
เป็นรั้วของหมู่บ้าน
แม่นเป็นเรื่องของหมู่บ้านนั่นเลยเขาเจ้าจะเห็นแบบนี้นะประเทศไทยเขาเจ้า มันก็หนาแปลกคือกันนะเออโอเคละ แล้วก็หลังหนึ่งหลังหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงนะ
เออ
ราคา ค่อนข้างที่จะแพง
เป็นหมู่บ้านเนาะ
เออแถวนี้ก็จะเป็นแบบอันนี้หมากเยอะเลย
บ่รู้ว่ะ
กกหมากเยอะก่อน
ต้นนี้
มีเขตหมู่บ้านเขาเจ้า ตามซอยตามหมู่บ้าน
เราเรียบคลองหรือไปไหนเขา
แล้วเขาไปแล้ว
นึกว่ารอเรียบคลองเลย
พอแล้วเขามาเบิ่งตามนี่แหละตามสองตามซอยตามหมู่บ้านเขาเจ้าหมู่บ้านเขาจะเป็นซี่เลยป่ะกู มันแตกต่างกับบ้านเขาบอก
หาปลาคือกันเด้
หาปลากัน
เออ
หมู่บ้านเขาเจ้าชนบทเขาเจ้าเป็นซี่กัน
สร้างกับบ่ได้ใหญ่เนาะ
บ่ใหญ่คือกันก็คือกันกับหมู่บ้านเขาแหละแต่มันแตกต่างแค่ประมาณ ทางยางนะ
อ๋อ
แต่บ้านเขากับบางจุดบางบ่อนก็มีทางยางสิแหละ
แม่นแม่นแม่น
เขาเจ้าก็อยู่กันสิทางเส้นทางต่างๆการไปมากอะยากในจักหน่อยเพราะว่าทางมันแคบนะเพื่อรถใหญ่เขามากก็ยากนะทุกคน เบิ่งภาพบรรยากาศ
มันก็สิแคบน้ำหมวดทางขยะหมดแน่แล้วเพราะว่าพระเจ้าก็ต้อง
แต่ว่าแนวแปลกใจก็คือเพื่อนเขาเจ้ามันติดกันเกินนะติดกันบ้างไงเพื่อนเขาเจ้านะเจ้าก็ขายของกันกับบ้านเขาแหละ
ขายของ
ขายของแต่ว่าสิ่งที่มันแปลก